สวัสดีครับ มาดูโลเบตเซมิดัมของป๋าเหลาครับ เนี่ย บอเบียเอามาถึงบ้าน เอามาถึงแล้วไปอีกแล้วครับ ใส่หางโลเบตไปขึ้นรถมาขายครับ รอติดตามนะครับ เดี๋ยวรถใหม่บอเบียมาอีกแล้ว เนี่ย คนจะรวยช่วยไม่ได้ครับ ให้ทายว่าเท่าไหร่นะ FC ทายกันมาเล่นๆนะครับ เซมิดัมนะครับ เนื่องจากหน้างานเขามันมีงานวิ่งหินคุกหินลูกรัง เขาก็จะเอาเซมิมาวิ่ง ถ้าว่างก็วิ่ง ถ้าไม่มีอะไรก็ขึ้นโลเบต ขายลุงขาย ปุ้ย ซื้อซ้ำขอได้ราคานี่ <coughs> พุ่น เทิงเฮ็ดรถแห่ครับ มันมีแต่บ่มีผู้ใดขยันไปกว่านี้แล้ว คันนี้ก็ขายนะครับ ขาย คันนี้ 85 ถ้าจะเอามาเอาเลยครับ 85 ครับ 420 แรงม้า ส่วนโลเบตนะครับ โลเบตบอเบียไม่อยู่นะครับ โลเบตไปเอา 10 ล้อครับ ไปรับ 10 ล้อ ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าผมไม่ถนัดเรื่องมันนี้เลย ไม่รู้ ขับไม่เป็นด้วย ขับหัวลากขับพ่วงผมไม่เป็น บีมเอาน้ำมาน่ะ เขามาส่งน้ำ ให้ทายครับว่าเท่าไหร่ เซมิ เด้อ แท่นเครื่องสัปเหร่อขายเลย แท่นเครื่องสัปเหร่อ นี่ลูกเกลียว 70 นะครับ ขายคือกัน นี่ ก็ <laughs> ไม่มีคำบรรยายครับ เพราะว่าไม่สันทัดเรื่องแบบนี้ครับ ไม่มีคำบรรยายครับ นี่ก็ยินดีกับความสำเร็จอีกขั้นครับ อันนี้เป็นตัวแรกครับ หางแรกของบ้านนะ ของบ้านป๋าเหลา ให้ทายว่าจับมาเท่าไหร่ ไป
พันปะ
พัน แต่มึงสิล้างปูนออกจั่งใดนี่ล่ะ
แยกออกมาเดี๋ยว
น้ำแห้งสูงก็สิออกบ่ได้ บ่ออกเลยนี่
มันต้องแซะก่อนหน่อยดม
อู้ แซะแล้ววะ
แม่นนี่แซะฝั่งหนึ่งเหรอ
ยิงซ้ายซะเว้ย ปานนั้นน่ะ
<laughs>
ใครมีวิธีเอาคราบปูนหรอครับนี่ นี่คราบปูน มึง อุ้ยยิ่งออกหรอแม่นนี่มันเป็นฝุ่นซื่อๆนี่ นี่ครับ ระดับบอเบียเอามาต้องสะอาดนะครับ ดีไม่ดีมันเก็บสีอีก มันขัดพ่นรองพื้นอีก ระดับเนี้ย เขาคนรักรถครับ อ่ะทายกันมาครับเท่าไหร่